กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ เทพธิดาแห่งราชสำนัก ทำไมกล้าอุปการะสุนทรภู่ แม้รัชกาลที่ 3 ไม่โปรด ภาพ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพพระรูปวาดตามจินตนาการของช่างเขียนณพระวิหารวัดเทพธิดาราม กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงอุปการะสุนทรภู่แม้รัชกาลที่ 3 ไม่โปรดทำไมเป็นเช่นนั้น กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงเป็นราชธิดาในรัชกาลที่ 3 เชื่อกันว่ารัชกาลที่ 3 ไม่โปรด สุนทรภู่ รวมทั้งมีข้อขัดแย้งมากจน สุนทรภู่ต้องหนีราชภัยแต่กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงอุปการะสุนทรภู่เพราะอะไร กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพจึงทรงอุปการะบุคคลที่พระราชบิดาไม่โปรด ที่เอกองค์ทรงศรีฉวีวรรณ ดั่งดวงจันทร์แจ่มฟ้าไม่ราคี ทั้งคมขำล้ำนางสำอางสะอาด โอดเหมือนชาติจิ้มเจิมเฉลิมศรี ใส่เครื่องทรงมงกุฎตอดังบุตรี แก้วมณีนวรัตน์จำรัดเรือง รูปจริตพิษไหนวิไลเลิศ เหมือนหุ่นเชิดโฉมแช่มแฉลมเหลือง พอแลศพหลบชไม้ชายชำเลือง ดูปลดเปลื้องเปล่งปลั่งกำลังโลม ลำพระกรอ่อนชดประนดน้อม แลละม่อมเหมือนหนึ่งเขียนวิเชียรโฉม หรือชาวสวรรค์ชั้นฟ้านภาโพยม มาประโลมโลกาให้อาวรณ์ แปลกมนุษย์ผุดผ่องละอองพัก วิไลลักษณ์ล้ำเลิศประเสริฐสมร สุนทรภู่จินตกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้พรรณนาภาพฝันถึงความงามของสตรีหนึ่งในคำประพันธ์เรื่อง รำพันพิลาป ความงามแห่งสตรีนั้นเลิศเลอเหนือความงามของสตรีในมนุษยโลก เปรียบได้กับความงามของเทพธิดาอันเกิดแต่จินตนาการของมหาจินตกวีเท่านั้น ภาพ หุ่นตัวนาง ฝีมือจักรพันธ์โปสยกฤษที่สุนทรภู่เปรียบความงาม แต่จากหลักฐานในชีวประวัติของสุนทรภู่ปรากฏให้สันนิษฐานได้ว่า สตรีผู้งามเลิศนั้นมิใช่ภาพฝันอันเกิดจากจินตนาการแต่ประการเดียว หากส่วนหนึ่งแห่งความงามของสตรีนั้นมีตัวตนประทับซึมซาบอยู่ในอารมณ์และความรู้สึกของท่านจินตกวีเอก สตรีที่กล่าวถึงนี้มีพระนามบ่งบอกถึงความงามอันวิจิตรเหนือสตรีใดว่า อัปสรสุดาเทพ เทพธิดาแห่งราชสำนัก นาม อัปสรสุดาเทพ คือกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพเป็นพระราชธิดาพระองค์ที่ 3 ในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ครั้งยังทรงดำรงพระอิสริยยศเป็น กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาบาง เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ.
2354 มีพระอนุชาร่วมพระชนนี คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าลัคนานุคุณ แม้ขณะนั้นสมเด็จพระบรมชนกนาถจะทรงมีพระราชโอรสพระราชธิดาหลายพระองค์แล้วก็ตาม แต่มีหลักฐานปรากฏว่าเจ้าหญิงพระองค์น้อยนี้ทรงเป็นที่สนิทเสน่หาของสมเด็จพระราชบิดายิ่งกว่าพระราชโอรสพระราชธิดาพระองค์ใด ซึ่งน่าจะเป็นเพราะทรงเป็นพระราชธิดารุ่นแรกประสูติเมื่อพระองค์มีพระชนมายุเพียง 24 พรรษา หรืออาจเป็นเพราะพระราชธิดาพระองค์นี้ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาที่โปรดปรานก็อาจเป็นได้ แต่ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะเจ้าหญิงทรงเป็นพระราชกุมารีที่มีพระสิริโฉมงดงามและทวีความงามขึ้นตามพระชันษา จนสมเด็จพระบรมชนกนาถโปรดพระราชทานนามอันเป็นมงคลและมีความหมายแสดงแจ้งชัดถึงพระสิริโฉมว่า พระองค์เจ้าหญิงวิลาส นอกจากพระสิริโฉมอันงดงามเป็นที่ลือเลื่องแล้ว พระองค์เจ้าหญิงวิลาสยังทรงมีพระปรีชาสามารถในพระภารกิจที่สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงมอบหมาย ดังนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติแล้วจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาพระองค์เจ้าหญิงวิลาสเป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพนับเป็นการสถาปนาพระราชโอรสพระราชธิดาครั้งแรกในรัชกาล จดหมายเหตุทรงตั้งพระบรมวงศานุวงศ์บันทึกไว้ว่าถึงปีจพ.ศ. 2381 ทรงตั้งกรมพระเจ้าลูกเธอเป็นครั้งแรกสองพระองค์คือ ทรงสถาปนาพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าหญิงวิลาสเป็นกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพและพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าสิริวงศ์เป็นกรมหมื่นมาตยาพิทักษ์ ภาพ อนุสาวรีย์สุนทรภู่ ณ ตำบลบ้านกร่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เทพธิดารามวัดพระราชทาน พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงรับราชการในพระราชสำนักฝ่ายในใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท หน้าที่พนักงานพระสุคนและผู้กำกับการแจกเบี้ยหวัดฝ่ายในทรงสนองพระราชประสงค์เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยกว่าพระราชธิดาพระองค์อื่น พระจริยวัตรสำคัญประการหนึ่งของกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ คือทรงมีพระศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เช่นเดียวกับสมเด็จพระบรมชนกนาถทรงบริจาคทรัพย์ส่วนพระองค์โดยเสด็จพระราชกุศลเนืองๆ หลักฐานสำคัญประการหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงพระเมตตาเป็นพิเศษของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ คือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสร้างวัดพระราชทาน ดังเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง จนมีคำกล่าวว่าในรัชกาลนี้ผู้ใดสร้างวัดถวาย ก็เป็นคนโปรดดังนั้นในรัชสมัยของพระองค์จึงมีผู้สร้างวัดถวายถึง 53 วัด แต่วัดที่โปรดสถาปนาเองมีเพียง 4 วัด คือวัดราชโอรสารามราชวรวิหาร วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร วัดเทพธิดารามวรวิหาร วัดราชนัดดารามวรวิหาร แต่ละวัดทรงมีพระราชประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ หรือพระราชทานเป็นพระราชานุสรณ์แห่งความสนิทเสน่หาที่ทรงมีต่อผู้ที่โปรดพระราชทาน ดังเช่นวัดเทพธิดารามวรวิหารนี้พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นภูมินทรภักดี พระองค์เจ้าชายลดาวัลย์จัดซื้อที่ดินแถบบ้านพระยาไกรสวนหลวงณริมกำแพงด้านตะวันออกของพระบรมมหาราชวัง และกำกับการก่อสร้างพระอารามขึ้นณที่นั้นในพ.ศ. 2379 ครั้นถึงพ.ศ. 2382 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินผูกพัทธสีมา และพระราชทานนามว่าวัดเทพธิดารามวรวิหารซึ่งเป็นนามที่มีความหมายพ้องกับพระนามของพระปิยราชธิดา คืออัปสรสุดาเทพอันหมายถึงเทพธิดา อัปสรสุดาเทพทรงเป็นที่พึ่งของกวี นอกจากจะทรงมีพระศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกับสมเด็จพระบรมชนกนาถแล้ว กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพยังทรงสืบสายพระโลหิตแห่งความเป็นศิลปินและกวีจากพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระบรมราชอัยกา แม้จะมิได้ทรงผลงานให้ปรากฏแต่ก็ทรงให้ความสนับสนุนและอุปถัมภ์ศิลปินและกวีทั่วไป ด้วยเหตุนี้พระตำหนักของพระองค์ซึ่งเรียกขานกันทั่วไปในสมัยนั้นว่า พระตำหนักใหญ่นอกจากจะมีข้าราชบริพารแล้วยังเป็นแหล่งรวมศิลปินและกวีแห่งสมัย ทั้งนี้เนื่องมาแต่การที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมิทรงมีพระราชนิยมส่งเสริมศิลปินและกวีในพระราชสำนักเป็นพิเศษ ดังรัชสมัยของสมเด็จพระบรมราชชนก กวีทั้งหลายจึงกระจัดกระจายไปพึ่งบารมีเจ้านายตามวังและตำหนักต่างๆ ตำหนักของกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ จึงเป็นแหล่งรวมศิลปินแห่งราชสำนักฝ่ายในแหล่งหนึ่ง ดังบทกวีที่คุณสุวรรณได้พรรณนาบรรยากาศและความสุขในพระตำหนักใหญ่ไว้ดังนี้ คุณเจ้าจอมหม่อมที่ได้เวียนมา ต่างปรีดาชักลำนำเป็นทำนอง ประสานเสียงจังหวะดูสะอาด เป็นพิณพาทย์มโหรีมีฉลอง คุณผึ้งขับลำตามทำนอง ประดิษฐ์ร้องดอกสร้อยคอยดัดแปลง คุณยองท่านสันทัดขัดต้นบท รับซอกดนิ้วไว้ใส่กระแสง ลงปากลับทับโทนช่างดัดแปลง เสียงหน่องแหน่งอดอาจพาดกันไป คุณบัวเสกส้มป่อยนั่งลอยหน้า ปากบ่อนว่าตัวกระเพื่อมกระเทือมอไหว คุณนกคุณน้อยลอยเสียงเรียงรับไป คุณผึ้งไว้หน้าร้องประคองครวญ ข้างพวกฟังนั่งสวนสำรอวลอรา ประสันตาภาคหนังฟังโหยหวน คุณแย้มนครไม่ชัดดัดสำนวน เสียงห้วนทวนครวญรัวหัวร่อเลย ข้างคุณเหมหยิบหมากมือลากกล่อง หัวเราะจนร้องไห้แล้วว่าแม่คุณเอ๋ย กล่องหมากหกตกจากมือหยิบพลูเลย เหมือนไม่เคยฟังเพลงบรรเลงลาน นอกจากศัพท์สำเนียงเสียงดนตรีแล้ว ในพระตำหนักใหญ่นั้นน่าจะอึงอนด้วยเสียงสำรอวลอรื่นของเหล่าข้าหลวงใหญ่น้อย ด้วยเหตุที่กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ ทรงเป็นขัตติยราชนารีที่มีน้ำพระทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตา มีพระอารมณ์ขันไม่ถือพระองค์ดังจะเห็นได้จากการที่ทรงชอบตั้งสมญาล้อเลียนข้าหลวงใกล้ชิด อย่างเช่นหม่อมข้าทรงตั้งสมญาว่าหม่อมเป็ด เพราะเดินเหินโยกย้ายส่ายกิริยาจึงชื่อว่าหม่อมเป็ดเสด็จประทาน หรืออย่างหม่อมสุดข้าหลวงใกล้ชิดมีหน้าที่อ่านบทกลอนถวายก่อนบรรทม หม่อมสุดชอบเล่นเพื่อนกับหม่อมขำ วันหนึ่งขณะอ่านบทกลอนถวายเข้าใจว่ากรมหมื่นอัปสรสุดาเทพบรรทมหลับแล้ว จึงเอาผ้าคลุมโปงกอดจูบกับหม่อมขำอยู่ในโปงปลายพระบาท กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพยังมิทรงหลับ ทอดพระเนตรเห็นเช่นนั้นจึงทรงตั้งสมญาล้อเลียนหม่อมสุดว่า คุณโม่ง เพราะเอาพลอหอมกลอมหุ้มกันคลุมโปงจึงตรัสเรียกว่าคุณโม่งแต่นั้นมา หม่อมขำและหม่อมสุดมักมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันเสมอ ครั้งหนึ่งวิวาทกันจนลูกกรงไม้สักที่เฉลียงหักพัง ความทราบถึงกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงกริ้ว แต่เมื่อหม่อมทั้งสองรับผิดก็ทรงหายกริ้วประทานอภัยให้ พระสดับรับผิดหม่อมสารภาพเห็นเรียบราบแล้วก็โปรดยกโทษให้ จึงตรัสสั่งข้างหน้าทหารในทำเฉลียงเก๋งใหม่ให้ดิบดี นอกจากข้าราชบริพารและเหล่าศิลปินแล้ว กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพยังทรงรับอุปถัมภ์กวีฝีปากดี เช่นคุณสุวรรณธิดาพระยาอุทัยธรรม กลาง ราชินีกุลบางช้าง เป็นจินตกวีฝีปากดีคนหนึ่งกล่าวกันว่าเคยเป็นศิษย์ของสุนทรภู่อยู่ระยะหนึ่ง คุณสุวรรณเป็นข้าหลวงรับใช้ใกล้ชิดกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพเป็นที่โปรดปราน ได้แต่งหนังสือไว้หลายเรื่องเช่นกลอนเพลงยาวเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ แต่งล้อเลียนเพื่อนข้าหลวงผู้หนึ่ง เพลงยาวจดหมายเหตุเรื่องกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพประชวร พรรณนาอาการประชวรและเหตุการณ์ต่างๆในระหว่างประชวรคุณสุวรรณมีอายุยืนยาวจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้แต่งบทละครอีกสองเรื่องคืออูฐนรุตร้อยเรื่องและพระมอเหลเถไถ กวีสำคัญอีกคนหนึ่งที่กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงรับอุปถัมภ์คือสุนทรภู่ เป็นที่น่าสังเกตว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมิได้ทรงสนับสนุนกวีที่เคยรุ่งเรืองมาเมื่อครั้งแผ่นดินสมเด็จพระบรมชนกนาถ เช่นสุนทรภู่นั้นก็ไม่มีเจ้านายพระองค์ใดกล้าที่จะชุบเลี้ยงเกื้อหนุนสุนทรภู่ ซึ่งแม้จะได้บวชเป็นพระภิกษุแล้ว ด้วยเกรงจะฝ่าฝืนพระราชนิยมแต่ผู้ที่กล้าอุปการะสุนทรภู่โดยเปิดเผย คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าลัคนานุคุณ และกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพซึ่งน่าจะเป็นเพราะทั้งสองพระองค์ทรงทราบว่า ทรงเป็นที่สนิทเสน่หาแห่งพระราชบิดาเป็นพิเศษ หรืออาจเป็นเพราะที่จริงแล้วพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมิได้ทรงขัดเคืองสุนทรภู่ดังที่สุนทรภู่เกรงกลัวก็เป็นได้ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าลัคนานุคุณทรงอุปถัมภ์สุนทรภู่อยู่ระยะหนึ่ง ครั้นสิ้นพระชนม์พระเชษฐภคินีกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ จึงทรงรับอุปถัมภ์ต่อมา กล่าวกันว่าเหตุที่กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงรับอุปถัมภ์สุนทรภู่นั้น นอกเหนือจากจะทรงนิยมบทกวีและนักกวีแล้ว ยังทรงพอพระทัยเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่เป็นพิเศษ ทรงนิมนต์พระภิกษุสุนทรภู่ให้มาจำพรรษาณวัดเทพธิดารามวรวิหาร ขณะนั้นสุนทรภู่แต่งเรื่องพระอภัยมณีได้ 49 เล่มสมุดไทยใกล้จะจบแล้วกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงรับสั่งให้แต่งต่อถวายเดือนละเล่มสมุดไทย สุนทรภู่จึงแต่งต่ออีก 45 เล่มสมุดไทยรวมเป็น 94 เล่มสมุดไทย นอกจากเรื่องพระอภัยมณีแล้วระหว่างที่อยู่ในพระอุปถัมภ์ของกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ สุนทรภู่ได้แต่งหนังสืออีกหลายเรื่อง เช่นกับพระชัยสุริยาโคลงนิราศเมืองสุพรรณนิทานเรื่องสิงหไตรภพซึ่งมีหลักฐานว่าแต่งถวายกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ โดยเฉพาะบทกลอนรำพันพิลาปเป็นเรื่องที่สุนทรภู่แต่งเมื่อชีวิตได้ผ่านความสำเร็จสุดยอดและความทุกข์สาหัสมาแล้ว จึงเป็นเรื่องราวที่รำพันถึงความในใจและชีวิตแต่หนหลัง พร้อมกันนั้นก็วาดฝันถึงความสุขที่ปรารถนา ภาพ หุ่นขี้ผึ้งสุนทรภู่ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยจังหวัดนครปฐม เชื่อกันว่าเทพธิดาในภาพฝันของสุนทรภู่นั้น เป็นจินตนาการที่ถ่ายทอดจากความประทับใจในพระสิริโฉมที่งดงาม พระจริยวัตรอันนุ่มนวลและน้ำพระทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาแห่งกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพแทบทั้งสิ้น กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงมีพระชนมายุค่อนข้างสั้น ทรงเริ่มประชวรเมื่อพ.ศ. 2386 ในพระราชพงศาวดารกล่าวว่าประชวรพระโรคตรีสันทอคาดเป็นโรคเรื้อรังแม้สมเด็จพระบรมชนกนาถจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ระดมหมอหลวงรักษาบางครั้งพระอาการก็ผ่อนคลายลงบางคราวพระอาการก็ทรุดหนักสมเด็จพระบรมชนกนาถทรงห่วงใยเอาพระทัยใส่พระอาการประชวรของพระราชธิดาตลอดเวลา ดังปรากฏหลักฐานในกลอนเพลงยาวจดหมายเหตุพระอาการประชวรของกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพของคุณสุวรรณว่า ทั้งพระองค์ทรงแผ่นดินปืนอยุธยา สี่เวลาคอยเฝ้าเอาอาการ พระอาการประชวรทรุดหนักลงในระยะ 6 เดือนหลังจนสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พ.ศ. 2388 รวมพระชนมายุ 38 ปี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงพระศพณพระเมรุท้องสนามหลวง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงอาลัยรักพระราชธิดาพระองค์นี้เป็นที่ยิ่ง พระองค์ทรงถ่ายทอดพระเมตตาพระราชทานพระราชนัดดาพระองค์หนึ่ง ซึ่งทรงมีสายพระโลหิตเกี่ยวข้องกับพระราชธิดา คือเป็นพระธิดากำพร้าของพระองค์เจ้าลัคนานุคุณ พระอนุชาพระองค์เดียวในกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ พระนามว่าพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดี